เจลอาบน้ำเด็กทารกแรกเกิด เจลอาบน้ำเด็กนะคะของน้องวิทยาศรมเองนะคะคุณแม่คะจะมี 2 สูตรเด็กแรกเกิดใช้ได้ G6PD ใช้ได้ ตัวนี้จะเป็นเจลอาบน้ำล้างหน้า แต่ว่าไม่สามารถสระผมลูกได้นะ เป็นเจลที่โดดเด่นในเรื่องของการอาบน้ำน้องเนาะสูตรที่ขายดีนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นเจลอาบน้ำขมิ้นนะคะเนาะขมิ้นเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเขาช่วยในเรื่องของผิวใสนะคะ แล้วก็ห่างไกลผื่นนะ เด็กแรกเกิดสามารถใช้ได้นะคะเนาะล้างหน้าลูกได้นะคะ อาบตัวลูกได้ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณแม่ค่ะอยากให้ผิวลูกนุ่มนะคะเนาะก็จะเป็นนะคะเนาะเจลอาบน้ำนะคะ ที่เป็นสูตรทับทิมตัวนี้ก็จะมีส่วนช่วยทำให้ผิวลูกนุ่มขึ้น กับตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นผงขมิ้น เราก็รู้ดีอยู่แล้วนะคุณย่าคุณตาคุณยายเราเนาะเวลาที่แบบลูกหลานเป็นผดเป็นผื่นนะคะเนาะชอบหาขมิ้นมาฝนนะคะเนาะอาบน้ำให้กับลูกนะคะเนาะแต่ว่านะตอนนี้เราไม่ต้องไปวิ่งหาขมิ้นมาฝนแล้ว เราสามารถใช้เป็นผงขมิ้นนี้นะคะเนาะผสมกับน้ำให้ละลายนิดนึง แล้วก็อาบน้ำในน้ำสุดท้ายให้กับลูกแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะผสมกับน้ำแล้วก็ให้ลูกนั่งแช่อยู่ประมาณสัก 5 นาทีแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นผงขมิ้นนะ แนะนำที่ลูกอายุ 1 เดือนขึ้นไปนะคะ คุณแม่คะ